โม่หนึ่งคิว ทดสอบนะครับ วันนี้ทดสอบก่อนส่งมอบลูกค้า control หยุดท้ายนะครับ ด้านหลัง เร็วแรงนะครับ ในโม่ตอนนี้มีน้ำเกือบเต็มเลยนะครับ คือน้ำหนักประมาณ สองพัน กิโลเฉพาะตัวน้ำนะครับ ไม่ใช่โม่เปล่านะครับ หมุนเร็วไปก็ปรับได้ครับ ลดคันเร่งลงเป็นโม่หนึ่งคิวแล้วก็ใช้น็อตสเตนเลสอย่างดีเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้จะเป็นโม่เล็กเราให้ความสำคัญ เครื่องยนต์ Honda นะครับ อะไรมีทั่วไปครับ ปั๊มมอเตอร์และเกียร์เป็นของคายาบ้าครับ เก่านอกครับ เก่าญี่ปุ่น เช็คสภาพแล้วทำสีนะครับน้ำหนักน้ำประมาณ สองพัน กิโลครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ครับ